มาแล้วครับ มัดรวมมาให้เลยกับรวมกระบะแถมเงินกลับบ้าน วางจองเจ็ดบาท ออกรถเจ็ดบาท ขับฟรีเจ็ดเดือน รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุดห้าปี ไปชมกันได้เลยมาต่อกันที่ Hilux Vigo ครับ คันนี้เป็น ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ และโอ้โห บอกเลยครับว่า สวยมาก ๆ ครับ ขออภัยนะครับเมื่อกี้พูดคำว่า Vigo นะครับ เป็น Revo นะฮะปี สองพันสิบเจ็ด ครับนะครับ กันชนท้ายแม็กไลเนอร์นะครับ ภายในนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ manual ห้า speed นะครับ มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับสำหรับวิ่งทางไกลหรือวิ่งในเมืองนะครับ เพื่อการประหยัดน้ำมันนะครับ หน้าจอแสดงผลนะครับ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทของแถมครับ จัดหนักไปเลย คุณคือผู้โชคดีออกรถคันนี้รับเงินสดกลับบ้าน ห้าหมื่น บาทครับ เอาไปเลยครับ วางจอง เจ็ด บาทเท่านั้น มาแลกเงิน ห้าหมื่น แล้วผมให้ขับฟรีถึงเดือนกรกฎาคมครับ ออกรถวันนี้กรกฎาคมค่อยผ่อนฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี แล้วรับเงินสดกลับบ้านอีก ห้าหมื่น นะไททันปี สองพันสิบเก้า หน้าใหม่ใส่ล้อเวลให้ด้วยนะครับ คันนี้ผ่อน เก้าพัน กว่าบาท โอ้โห สวยมากๆครับ นะครับ มือเดียวป้ายแดงเลขไมล์สามหมื่นกิโลครับ รถสวยได้เดิมไม่เคยทำสีนะฮะ สวยมากนะครับ พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่ เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซล ปี สิบเก้า ไมล์สามหมื่น มือเดียวจ้ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับไททันปี สองพันสิบเก้า คันนี้ สี่เก้าเก้า และรับเงินสดกลับบ้านอีก สามหมื่น บาทครับ ถ้าไม่เอาเงินสด ถ้าไม่เอาเงินกลับบ้าน ถ้าไม่เอาค่างวด เหลือผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทครับ ถูกมาก ๆ ครับกับไททันตัวใหม่นะเชฟโคโลราโดในราคาผ่อน ห้าพัน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอ ปี สิบหก เออ เชฟตอนนี้ถูกมาก อะไรกันเนี่ย นะฮะ เชฟโคโลราโดครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซล ประหยัดน้ำมันนะครับ ดูแลแม็กนะครับ สวยมาก นะฮะ สวยพร้อมใช้พร้อมขับ นะฮะ โอ้โห นะฮะเอาไปครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รับเงินสดกลับบ้าน หนึ่งหมื่น และซื้อวันนี้ไปผ่อนอีกทีเดือน กรกฎาคมนะครับ ผ่อน ห้าพัน ปลายนะครับ วางจอง เจ็ด บาท ออกรถ เจ็ด บาทเท่านั้นนะฮะ อ่ะมาที่ไททันก่อนเลยแล้วกันนะครับ คันนี้ ไททันนะครับ สี่ ประตูยกสูงนะครับ สวยๆเลยนะครับ ท็อปสุดนะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ดีเซลประหยัดน้ำมันนะครับ ภายในนะครับพวงมาลัย multi นะครับ แอร์แบ็กคู่เบาะหนังนะครับ สวยๆเลยครับ สี่ประตูกว้างขวางแบบนี้ นี่ครับ common rail ดี ไอ ดี นะครับ คันหน้าคันบนเดิมซ้ายขวาเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ นี่ฮะการันตีความสวยความสดเลยนะฮะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง ออกรถนี้กรกฎาคมก็ให้ผ่อนและรับเงินสดกลับบ้านอีก สองหมื่น บาทครับ เอาไปเลยครับ มาต่อกันที่ เอ็ม จี Extender สี่ ประตูปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ มาดูพร้อมๆกันเลยนะฮะ ตัวท็อปปุ่มสตาร์ทนะครับ สี่ ประตู นี่ฮะ สวยๆเลยครับ ภายในนะครับ แอร์แบ็กคู่จอ แอล ซี ดี ใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ พวงมาลัย multifunction ฮะ อันนี้เลขไมล์นี่ผมดูไม่ผิดใช่ไหมเนะ เลขไมล์เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยกิโล สี่ประตูนะครับ เป็นตัวแกนนะครับ กล้องหลังนะครับ รถสัญชาติอังกฤษนะครับ คันนี้ เอ็ม จี นะฮะ Extender นะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ป้ายแดงเท่าไหร่ แปดแสนบาท สี่ประตู เหลือ สี่เก้าเก้า ฟรีดาวน์จัดโอนประกันภัยชั้น หนึ่ง แล้วประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี ขับฟรีถึงเดือนกรกฎาคม แถมเงินสดกลับบ้านอีก หนึ่งหมื่น บาทครับ ออกรถรับเงินสดกลับบ้าน หนึ่งหมื่น บาท วีโก้ เวียนเทอร์โบ Prerunner ยกสูงครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลครับ นะฮะ ถือว่าสวยเลยนะฮะ สวยๆครับ คันนี้นะฮะ จอ แอล ซี ดี นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ก็สวยเดิมหมดนะฮะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์จัดโอนประกันภัย ออกรถวันนี้กรกฎาคมค่อยผ่อนผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ปลาย แล้วก็รับเงินสดกลับบ้านอีก หนึ่งหมื่น บาทครับ ได้คอกเลนด้วยนะครับ Ford Ranger ดุดันไม่เกรงใจใคร ล้อแม็ก ที อี ยางบูบรินนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองพันสอง เกียร์ หก สปีด พวงมาลัย multifunction cruise control นะฮะ แอร์แบ็ก สวยมากๆครับ สีขาวนะครับ พร้อมใช้พร้อมขายอีกแล้วคันนี้ ต้องบอกเลยครับ สภาพเอี่ยมเลี่ยมสุดๆนะฮะ สภาพเอี่ยมเลี่ยมสุดๆเลย ตัวนี้หน้าใหม่แล้วนะ ปี สองพันสิบเก้า ครับ นี่ ฝากระโปรงโช้คอัพนะฮะ เดิมหมดครับพี่ คันหน้าคันบนซ้ายขวาเดิมนะครับ เครื่องเดิมไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะฮะ การันตีความสวยความสดนะครับ Ford Ranger คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ความจริงไม่ต้องแถมก็ขายได้แล้วนะ ปี สิบเก้า สี่แสนหนึ่งหมื่น นะ แต่วันนี้เอาไปเลยครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์อีก ห้า ปีขับฟรีเดือนกรกฎาคมเลยฮะ โอ้โห แถมเงินหน่อยแม่ติดไปนวมให้อีก หนึ่งหมื่น ฮะ ได้ล้อแม็กได้เงิน หนึ่งหมื่น และกรกฎาคมค่อยผ่อนครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายครับ ต่อครับ ดีแม็กครับ คันนี้ปี สองพันสิบห้า Open Cab เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ครับ สวยเดิมแท้โรงงานนะครับ คันนี้ โอ้โห Open Cab นะครับ แอร์แบ็กคู่ เกียร์ manual นะครับ ห้า สปีดนะครับ สวยมาก ๆ ครับกับ D-Max เครื่อง สองพันห้าร้อย คันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์จัดโอนประกันภัย ฟรีล้อแม็ก ออกรถวันนี้กรกฎาคมค่อยผ่อนและแถมเงินสดกลับบ้านอีก สามหมื่น บาทครับ หากของแถมออกเหลือ สามแสนกว่าบาท พี่ได้ D-Max ตัวนี้ไปใช้ ไททันนะครับ คันนี้ล้อขอบ สิบแปด นะครับ ยางซิ่ง ปี สองพันยี่สิบ ครับ โอ้โห กันชนท้ายแม็กไลเนอร์ครบฮะ โคตรเอี่ยมโคตรใหม่ครับ เลขไมล์ครับผม สี่หมื่น กิโลเท่านั้นครับ อ่าแอร์แบ็กคู่พวงมาลัย multifunction เกียร์ manual ห้า speed นะฮะ นะฮะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง ฟรีล้อแม็ก ที อี ขอบ สิบแปด นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี ขับฟรีถึงเดือนกรกฎาคม และแถมเงินสดกลับบ้านอีก สามหมื่น บาทครับโอ้ย ปี ยี่สิบ ไมล์สี่หมื่น มีเดียวป้ายแดงรถสวยได้เดินไม่เคยทำสีนะ หักของแถมออกเหลือ สามแสน กลางๆ พี่ได้ไททันไปใช้ รีบมาเอาครับ มาต่อกันที่เชฟโรเลตโคโลราโดโอ้โห ปี สิบเก้า บ้าไปแล้วราคานี้ ปี สิบเก้า บ้าไปแล้วราคานี้นะครับ สีดำนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ โอ้โห เป็นหนึ่งคันนะสวยๆเลยนะครับ กันชนท้ายนะครับ เดี๋ยวหมดนะครับ นี่ฮะ ภายในเบาะหนังจอ แอล ซี ดี Airbag คู่นะครับ สวยๆเลยฮะ นะ ล้อเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และประกันเครื่องเกียร์ สาม ปี สามหมื่นโล และขับฟรีถึงเดือนกรกฎาคม แถมเงินสดกลับบ้านอีก สองหมื่น บาท ฟังไม่ผิดครับ ออกรถวันนี้รับเงินสดกลับบ้าน สองหมื่น และกรกฎาคมค่อยผ่อนครับ วีโก้หน้าแชมป์ Prerunner ปี สองพันสิบสาม ครับ ผ่อน แปดพัน ขับฟรี เจ็ด เดือนแถมเงินกลับบ้านอีก ใส่ล้อแม็กให้อีก เอาเอาไปเลย เครื่อง สองพันห้า นะครับ เครื่องแชมป์แล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ภายในยกสูงกว้างขวางเลยนะฮะ แอร์แบ็กคู่ นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี ฟรีล้อแม็กใหม่ ยางใหม่ ยางซิ่งบูบลิน และขับฟรีถึงกรกฎาคม และรับเงินสดกลับบ้านอีก สองหมื่น บาทครับ เอาไปเลยครับ ออกรถวันนี้รับเงินสดกลับบ้าน สองหมื่น บาท ผ่อน แปดพัน ครับ สนใจ capture หน้าจอ inbox มา มาต่อกันที่ไททันครับ โอ้โห คันนี้ผ่อนโคตรถูกฮะนะฮะ หน้าใหม่ๆแบบนี้เฮเทจัดให้เลยนะฮะ ไททันนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีบรอนซ์เงินมือเดียวป้ายแดงนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน ปลายเท่านั้นฮะ มือเดียวป้ายแดงนะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะฮะ แอร์แบ็กคู่พวงมาลัย multifunction นะฮะ สวยเดิมแท้โรงงานเฮียเทพจัดให้ฮะ โอ้โห ราคาครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบเก้า นะ ป้ายแดง หกแสน ปลายนะ วันนี้เหลือ สาม ปลายนะ ยังไม่พอ ฟรีดาวน์จัดโอนประกันภัยชั้นหนึ่ง และประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี และขับฟรีถึงเดือนกรกฎาคม แถมเงินกลับบ้าน หนึ่งหมื่น บาทครับ สนใจ capture หน้าจอ inbox มาเลยครับ มาต่อกันที่ ดีแม็กครับ คันนี้ สองพันสิบหก Highlander ยกสูง ล้อทีล้อ ที อี สามเจ็ด ยางเต็มนะครับ ยางขนยังเต็มอยู่เลยนะฮะ โอ้โห สวยมากๆนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้เป็นตัว Z นะครับ นะฮะ เป็นตัว Z นะครับ ภายใน แอร์แบ็กคู่ เกียร์ manual ห้า speed ครับ Open Cab นะครับ กันชนท้าย แม็กไลเนอร์ กระจกมองข้าง ไฟเลี้ยวกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ครบ คุณได้ล้อชุดนี้ต้องมีนะสามหมื่นแล้วนะ ล้อชุดนี้นะ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีล้อแม็กนะครับและขับฟรีหนึ่งกรกฎาคมและแถมเงินกลับบ้านอีก สองหมื่นฮะ ออกรถวันนี้แล้วส่งกลับบ้าน สองหมื่น ใส่ล้อแม็กให้ด้วย นะครับล้อแม็กก็ตีไป สองหมื่น ก็ สี่หมื่น แล้วช่วยค่างวดนะครับผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับคันนี้ขายราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผ่อนเดือนละ เก้าพัน กว่าบาท เก้าห้า ประมาณ สี่หมื่น ช่วยค่างวด สี่หมื่น ช่วยค่างวด สี่หมื่น แถมเงินกลับบ้าน สองหมื่น ล้อแม็ก สองหมื่น ประกันชั้นหนึ่ง สองหมื่น นะ หนึ่งแสน นะจัดโอนอีก หนึ่งหมื่น แสนกว่าบาทหักของแถมออกเหลือยังประมาณ สามแสน ปลายๆนะพี่นะพี่ได้รีแม็กยกสูงปี สิบเจ็ด แล้วไปใช้มาต่อกันที่รีโวครับสีดำฮะคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ สวยๆเลยฮะ นะครับคันนี้เครื่อง สองพันสี่ นะครับตัว E นะครับพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่นะครับระบบ Eco Mode Power Mode นะครับเกียร์ manual ครับ นะฮะสวยๆเลยนะครับเอาไป สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทพอครับป้ายแดงก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ หกแสน กลางวันนี้และขับฟรีถึงเดือนกรกฎาคมจัดโอนฟรีหมดและรับเงินสดกลับบ้านอีก หนึ่งหมื่น บาทครับมาต่อกันที่วีโก้สี่ประตูครับเกียร์ manual ครับคันนี้ได้ล้อแม็กเวลขอบสิบแปดครับยางเต็มฮะโอ้โหสวยมากๆนะครับ สวยมากๆครับคันนี้นะครับภายในนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่มาพร้อมกับวัดรอบอีกหนึ่งตัวนะครับโอ้โหแล้วสี่ประตูนะพี่นะแถมเงินไปหน่อยแล้วกัน นะครับคันนี้เทพจัดให้เลยแล้วกันนะครับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์สามปี สามหมื่น โลและรับเงินสดกลับบ้านครับให้ล้อแม็กนะให้เงินอีกนะเอาไป สามหมื่น บาทครับออกรถนี้รับเงินสดกลับบ้าน สามหมื่น บาทและให้ล้อแม็กด้วยนะครับจัดให้ครับราคาถูกนะครับจัดไปเลยครับคันนี้ แซด เจ็ดสิบเอ็ด ครับยกสูงครับมาพร้อมกับล้อ ที อี สามสิบเจ็ด นะครับยางลายบูบลินนะฮะ ข้างหลังแม็กไลเนอร์นะครับตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวที่แล้ว เอ็ม จี นะครับเขาเป็นตัวยกสูงนะครับภายในก็กว้างขวางนะครับ Open Cab นะครับความสวยความสดจัดไปเลยนะฮะจัดไปเลยครับ เห็นได้จัดหนักจัดเต็มนะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นสองบวกรับประกันเครื่องเกียร์สองปี สองหมื่น โลและขับฟรีถึงกรกฎาคมและแถมเงินสดกลับบ้านให้อีก สามหมื่น บาทครับเอาไปเลยครับมาต่อที่รีโวครับปี สองพันสิบห้า ครับผ่อน แปดพัน พอครับโอ้โห แปดพัน ต้นด้วยนะล้อแม็กใส่ให้แล้วนะครับยางบูบลินนะครับสวยๆเลยนะครับจัดให้ครับราคาถูกนะครับจัดไปเลยครับคันนี้ล้อมงล้อแม็กครบนะฮะนะครับยางลายบูบลินนะฮะแม็กไลเดอร์นะครับด้านในนะครับเกียร์ manual นะครับแอร์แบ็กคู่นะครับตรงเกียร์นะครับมีระบบ Eco Mode Power Mode นะครับไว้วิ่งทางไกลไว้วิ่งในเมืองนะครับเพื่อความประหยัดน้ำมันนะฮะ ก็เป็นระบบใหม่แล้วนะครับ change เกียร์ให้ความประหยัดมากขึ้น เดิมหมดครับ รับประกันโครงสร้างนะ ปี สิบห้า รีโวนะครับ เครื่อง สองจุดสี่ จัดที่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีไฟชั้นหนึ่ง และประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี ห้าหมื่น โล และออกรถวันนี้กรกฎาคมค่อยผ่อน แถมเงินติดไปนวมไปหน่อยครับ หนึ่งหมื่น บาทครับ ออกรถนี้รับเงินสดกลับบ้านอีก หนึ่งหมื่น บาทครับ จัดไปเลยครับ D Max นะครับ คันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ไฟหลามตัดนะฮะ ลงล้อนะครับ เป็นล้อ อาร์ อี สามสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแพลตินัมนะฮะ สวยมากๆนะครับ กระจกมองข้างไฟเลี้ยวกันชนท้าย แม็กไลเนอร์ นะครับ ภายในสะอาดเอี่ยมกว้างขวางนะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด เครื่อง สองพันห้า common rail ฮะ ครบมากๆเลยนะฮะ ภายในก็สะอาดเอี่ยมกว้างน่าใช้มากนะฮะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้น สอง บวก และประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี สองหมื่น โล ฟรีล้อแม็ก และออกรถวันนี้กรกฎาคมค่อยผ่อน และแถมเงินกลับบ้านให้อีก หนึ่งหมื่น บาทครับ เอาไปเลยฮะ โอ้โห ผ่อน เจ็ดพัน มาต่อกันที่ D-Max Highlander ปี สองพันสิบสาม ครับ คันนี้สีดำฮะ สวยมากนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ลายคล้ายๆแบบตัวลายหยดน้ำนะครับ แต่ไม่ใช่นะฮะ แปลกตาสักนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ยางนะครับ เป็นยาง เอ ที Bravo นะครับ ของ Maxxis นะครับ ภายในนะครับ Open Cab นะครับ มาพร้อมกับ พี เอ็ม นะครับ หนึ่งตัวนะครับ สวยๆเลยนะฮะ ยกสูงภายในสะอาดนะครับ กว้างขวางนะครับ นั่งกันสบายเลยนะฮะ สไตล์ D-Max นะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ได้ล้อแม็กชุดออฟโรดไปนะฮะ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีภัยชั้นหนึ่ง และประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี และขับฟรีถึงกรกฎาคม ยังไม่พอครับ แถมเงินสดกลับบ้านแล้วอีก สองหมื่น บาทครับ ออกรถคันนี้วางจองแค่ เจ็ด บาท ออกรถ เจ็ด บาท แล้วเงินสดกลับบ้าน สองหมื่น แล้วก็ได้ล้อแม็กด้วย ได้ประกันชั้นหนึ่งด้วย ได้จัดโอนด้วย และขับฟรีถึงกรกฎาคมด้วยครับ ของแถมร่วมแสนนะ หากของแถมบอกเหลือแค่ สามแสน กลางๆเท่านั้นฮะ รีบมาเอาเลยฮะ โอ้โห มาต่อกันที่นิสสันนาวาร่าครับ คันนี้ โอ้โห สองพันสิบเก้า ครับ มือเดียวป้ายแดง ไม่ห้าหมื่น รถใหม่มากนะฮะ รถใหม่มากครับ สีบรอนซ์เงินฮะ โอ้โห นี่ฮะ Open Cab กว้างๆนะครับ คันนี้นะครับ เกียร์ manual นะครับ ภายในภายนอกสวยกว้างขวางเอี่ยมมากๆนะฮะ เอี่ยมมากๆนะครับ โอ้โห สวยมากครับ ปี สิบเก้า ครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะครับ สองพันห้า อี จัดให้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ป้ายแดงใน หกแสน กลางนะ ใช้ ห้าหมื่น ประหยัดไป สองแสน กว่า ยังไม่พอ แถมเงินสดกลับบ้านไปอีก สองหมื่น บาท ประกันชั้นหนึ่ง แถมจัดโอนแถมและขับฟรีถึงกรกฎาคมครับอ่ะแถมเงินกลับบ้าน สองหมื่น ประกันชั้นหนึ่ง สองหมื่น จัดโอน หนึ่งหมื่น ช่วยค่างวดประมาณ สามหมื่น ครับ ขายอยู่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท หากของแถมออกเหลือ สามแสน กลางๆ ประหยัดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห